ถ้าเขาตัวจริงฉันตัวอะไรโอเค
เขาบอกว่าถ้าเกิดเนี่ยเขามันตรงไปมันขาดเกินถ้าไปเขาคุด
โง่แล้วโง่อีก
ซ้ำซาก
One and two and three and four แค่นี้เลย and five บุ๊กจีฉัน ตักแอนบุ๊ก ไม่มา แต่เมื่อเรา บอกแค่ ให้เป็นคนคุย ไหน บอก ตรงนี้ ก้าวซ้าย
ถ้าเขาตัวจริงฉันตัวอะไรถ้าอยู่ตรงไหนในใจของเธอ สรุปว่าฉันหรือว่าเขาที่เธอแค่คงไปแค่เงา ให้เป็นคนคุยหรือควรเป็นใคร ให้เล่นบทไหนเธอช่วยบอกวิธีเธอรู้ไหม ว่า ไม่คำเลย สรุปว่าฉันหรือว่าเขาที่เธอแค่คงไปแค่เงา
ก็ได้นะก็ดึงอย่างนี้ก็ได้นะ เออ ไกแอน push push น้ำหนักตรงนี้ right left right left right left boom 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 left right left and right left and right เอออันนี้โอเค Down forward up going fast lead lead ใช่ใช่อันนี้แค่รู้สึกดึง ดึง ไปค่ะ
ถ้าเขาตัวจริงฉันตัวอะไร ถ้าอยู่ตรงไหนในใจของเธอ สรุปว่าฉันหรือว่าเขาที่เธอแค่คงไปแค่เงา ให้
เป็นคนคุยหรือควรเป็นใคร ให้เล่นบทไหนเธอช่วยบอกวิธี เธอรู้ไหม ว่า ไม่คำเลย Yeah.
ใช่เขาจะใส่แกะ ให้เป็นคนคุย หรือควรเป็นใครเออแสดงว่าแทนต้องก้าวแต่แรก ก้าวไปเลย
มันต้องก้าวซ้ายเลยก้าวซ้าย
เออเออใช่บุ้มแอนล็อกล็อก เรานี้แตกใช่ป่ะอันเนี้ยแตกแตกแกะคนเดียวเดินเลย ไหนค่ะ แตก แตก โอเคไปแต่แรกเลย
ถ้าเขาตัวจริงฉันตัวอะไร เธออยู่ตรงไหนในใจของเธอ สรุปว่าฉันหรือว่าเขาที่เธอแค่คงไม่แค่เรา ฉันยินดีให้เป็นคนคุยหรือควรเป็นใคร ให้เล่นบทไหนเธอช่วยบอกวิธี เธอรู้ไหม ว่า ไม่คำเลย Yeah.
รอรอรอติ้งติ้งขึ้นมาแล้วค่อยตึงตึง left right left ตึงตึงตึง เออตึงตึงสามสี่ตึง yeah ตึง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  yes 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 ตึงตึง ยืดตึงแล้วตึงเนี่ย position อะไรก็ได้แต่ว่าแบบเป็นให้แบบบุ้มของตัวเอง
ได้เลยแก
แกได้ แล้วก็ได้สิ ได้สิบูมกับตองตองตองเออนี่โอเค
ภาษาอะไรวะเนี่ย
ได้เลย ได้สิ เรื่องที่เธอเขา
ตุ้มตุ้ม ตึง โซความหมายคือตึ๊ดปะ ชะดะดะดะ Right and up ชีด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 ี
ระวังนะอะไรอย่างเงี้ยหลังครอบครัว
Base 5 6 7 8 กระดะดะดะกระดะดะดะตุ้มเข้าใจก่อนละ
อะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบ
Five ชิคชิค and up แล้วก็แค่นี้ลูกคาเดบุเอ kick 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 แล้วค่อย twist ตัวบุ้ม
เฮ้ยซ้อมเต้นดีกว่า ตอนที่
ไฟไม่เอาไฟไฟคือเดินทางมาด้วย
เพื่อตอนที่ผมเดินทางผมจะได้จบทางเซ็นเตอร์
ได้
That's it. เรื่องที่เธอขอเติมขอเติมเติม ที่
เข้าใจ
ที่
เฮ้ย
จะให้เขา
ใจ
จะให้เขา ก็พอ
มันมีทรงอยู่มันมีทรงแต่ว่ามันยังเป็นทรงคนละทรงอ่ะ อ่ะ ไม่น่าเข้าใจ อ่า
เกิดขึ้นได้ก็แค่ธรรมดา ปุ้ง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 ได้
ก็พอ เข้าใจ เรื่องแค่นี้ไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องใหญ่ เกิดได้ก็แค่ธรรมดา
Boom left and right ใช่ไหมพอ right น้ำหนักมันอยู่นี่ เออใช่ชิคคิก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  and cut kick cut แล้วค่อยเก็บ out up right go cut go go out out close gap go go cut and boom cut yes.
ถ้าไม่ตรงจากเธอจะให้ทำยังไง I need you go that's supposed to say how I feel แค่เธอยังคงเขาแต่จะไม่ทิ้งฉัน
สี่ เธอขอกันขอกันตึงๆเลย ตึงที่วันนี้เธออยากได้ใจหาความเธอได้
ได้
ของคอนเซนเตอร์นะ เข้าใจ ปู ปู ตึงตึงตึง
วันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ ง่ายมาก
ตัวยังหนึ่ง
แต่
แกแก
ตามมาจาก
อ๋อ
แต่เธอจะให้ทำยังไง
ตึง
นี่มันน้องว่าจะ
ตึงตึงตึง
หา
ตึง
ที่ฉัน
Yeah, อยากจะได้รู้ว่าเธอในใจ 'Cause I can't let you go. You're on my mind and day and night and I say that I just wanna
โอเคไหมเนี่ยเราโอเคบ้าง Yes sir ประมาณนี้
Yeah, อยากจะได้รู้ว่าเธอในใจ 'Cause I can't let you go. You're on my mind and day and night and I say that I
นั่นแหละ แตกแตก แตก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 เอส ยาว ใช่ ของฝั่ง เป็นฝั่งดูออนแทบุ้มแล้วสไลด์ตัว เออเหมือนปัดออกอย่างนี้เข้าใจป่ะปัดออก แล้วตรงนี้เป็น หนูก็จะขึ้น
เกินไปแล้ว
ใช่
อันนี้เลย
เราปัด
เกินไปให้น้องเลยเหรอโอเค
ไปกันตรงกลางบุ้ม
อยู่ตรงไหนในใจของเธอ
เดี๋ยว เอาแค่นี้ก่อนละ
ที่เธอได้คบกับเขา ให้เป็นของคุณหรือคุณเป็นใคร ให้เป็นวันไหนที่ฉันบอกวิธีเธอรู้ไหม ไม่ฉัน
Five, six, seven, eight ได้ ตรงไหน ได้ ยาวให้ดูโร ขวาขวา ตอนนี้บุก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 แต่ว่าคุณต้องมาเดินทาง ถ้า ไอ้พวกนั้นตลกอ่ะ
ได้
ดีไม่เก็บอันนี้ที่
เขาเรียกว่าหมดกันนะ มึงขับกับมุกแบบนี้นะ
อ้าว
เป็นชันฟูดนะ
ไม่ขำเลย ขำให้ก็ไม่มี ไม่ดีใจ ไม่ขำไม่ดีใจ
อะไร อะไร
Up and up ปุ๊บ อ่ะพอปิดเสร็จแล้วหนูก็ครึก back
5 4 7 8 ก็เข้าเป็นคนที่โตเลย ทำยังไงตึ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 ง
ทำได้ป่ะ
ไม่ได้ถูกแล้วว่า
แล้วบอกว่า 5 6 7 8 ตึง
แกะตึงอัน 5 6 7 8ก็เข้าเป็นคนผิดตรงใจเธออาจารย์ทำยังไงตึงแกะตึงตึงอะไรบอกว่า
แกะตึงตึงตึง
5 4 7 8ก็เข้าเป็นคนผิดตรงใจเธออาจารย์ทำยังไงตึงตึงแกะตึงตึงตึง
5 6 7 1 But I can't even go right now.
ถึงก็มาเข้าเป็นคนตรงใจเธอและใจทำยังไง
อะไร
ยืนกัน
เธอคือตัวจริงฉันตัวอะไรจะอยู่ตรงไหนในใจของเธอ สรุปว่าฉันว่าเขาที่เธออยากเข้าไปแกล้งเรา ฉันยินดีให้เป็นคนคุยหรือควรเป็นใคร แค่เห็นตรงไหนเธอช่วยบอกวิธีเธอรู้ไหม ว่า ไม่เคย
คิดว่าคนน่าจะเต้นกันเยอะ เพราะว่ามี ท่าเต้นที่ เป็นเขา เหมือนคุณที่สวมเขาโดยที่คุณไม่รู้ตัว
จบ